เทบล็อกตัวไป
อะไรนะ ไหนไหน
คนข้างในข้างในตึกแดงตึกแดงเนี่ยเนี่ย
โอ้โหนี่ตัวตึงมาแล้ว
อืมต่อตึงมา
บอกเลยตามตัวตึงมาเดี๋ยวตัวตึงนำพาให้มัน
ไว้นั่นเลย
ตัวผู้หญิงอ่ะตัวผู้หญิงอ่ะ
รู้ตัวตึงมาแล้ว
เออ
ตัวตึงมาแล้ว
ตึกนั้นแหละตึกนั้นแหละ
ตรงนี้เจอ
ตึกนั้นแหละ
ตึกนั่นแหละตึกนั่นแหละ
เจอตัวตึงเจอแน่ฟับไหนวะไอสัตว์ตัวตึงช้าแล้วฟับยังแค่ไม่มี
โอเค
ชั้นสองเปล่า
ชั้นสองว่ะ
ล็อกไว้ให้หน่อยตัวตึงขึ้นละเฮ้ยตัวตึงไม่เจอว่ะตัวตึง
เฮ้ยโกดังหน้าโกดังหน้าโกดังหน้า
ตัวตึงมาแล้ว
ตัวตึงข้างหน้าปะ
อย่า
นี่เขาไปดีดอะไรมา
เดี๋ยวปะ
ตัวตึงยังไม่เจอ ตัวตึงมาแล้ว
มันไป
เฮ้ย
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้สัตว์ผมว่า
หายตัว
คุณเจอคนทิพย์แล้วล่ะ
โอ้โห
มา
ตัวตึงโดนซอมบี้ตบจะตายแล้ววะ เชื่อตัวตึงจะแตกเฮ้ย
ไปได้ไง
อะไร
เฮ้ยเกือบ
อะไรมินมันแตกเหรอ
มันอยู่หน้ามีนอยู่หน้ามีนใกล้เกือบตาย
มันมันตายยัง
ยังยังยัง
ไหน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 มินขอ
เฮีย
mark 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 ระหว่างพี่กับมัน mark ระหว่างพี่กับมันมินมินมินตัวตึงมาแล้วตัวตึงมาแล้ว
หน้าข้างล่างข้างล่างจ๋านี่นี่ข้างในโกดังข้างในโกดังข้างในโกดัง
มันตายแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
แล้วเลย
โอ้มินพี่บอกแล้วระหว่างพี่กับมันโอ้ตัวตึง
เอาเลย
แบบวิ่งวิ่งไปแบบเนี่ยมันนั่งตรงนี้นะมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย
ใช่เหรอมันแอบแสดงว่ามันรู้
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วแล้ว
รู้
มีมีมีมันมีของปะ
ตัวตึงไม่ได้ตัวตึงไม่ได้เช็คทุกมุมไงเมื่อกี้
มีของปะ
อ่าเข้าไม่ได้ว่ะ
เมื่อเมื่อกี้ตัวตึงพุ่งไปโกดังเลย
ตึงตัวตึง
บัว
ไหนไหนไหนโอ้โห
บัว
แต่แต่แต่ผมไม่มีปืนนะเอาปืนมาเผื่อด้วย
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ได้ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา airdrop เอา
มัน ไม่ไม่ก็ก็ปืนที่คุณจะเอาอ่ะก็คือปืนใน
airdrop
airdrop นั่นแหละ
จองผมจองผมจองผมรูดเองผมรูด
เออเดี๋ยวโคเองเดี๋ยวโคเอง
เดี๋ยวตัวตึงจัดให้มันรูดองค์รูดเองอะไรวะใครดีใครได้ดี
อ่ะ ไอ้เหี้ย
ตัวตึงน่าจะเอา
อะไรเจอกัน
ตัวตึงน่าจะเอา snipe เคาะมาว่าระยะอย่างงี้
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเรามา
ระยะ
เหี้ยผี
ไอ้เสย
มันแน่มันเลย
มันยิงเพื่อนในตี้ได้ปะ
ยิงไม่ได้ดิ
ไม่ได้
โอ้ยเหี้ยไม่ไม่ดีเลยกูออกตี้แป๊บนึงกูจะยิง
เอาตัวตึงไงสามหนึ่ง
คุณแน่ใจนะก็ก็เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าไม่มีปืนนี่หว่า
อืม
คุณอย่ามาทำให้ตัวตึงแค้นนะโอเคนี้นะเฮ้ยใกล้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 เก้าสิบเมตร
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยใครยิงปืนอ่ะโอ้เปิดจุดแล้ว
สไนจากไหนอะ
ตัวตึงโดนเปิดจุดแล้วแบบนี้
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เฮ้ยผมผมผมได้ยินเสียงปืนอ่ะ
ไอสัตว์มีคนเก็บมีคนเก็บ ตัวตึงจัด
ยิงมันยิงมัน
ยิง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 
ยิงมัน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 
อะไรที่อะไรตัวตึงแม่งเล่นเลย
แตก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 ไม่แตกไม่แตกอืม
ตึงว่ะ
ตัวตึงจัดเลย
มันเลือกเลย
เฮ้ย
มีคนอีกมีคนอีก
ซ้ำ
ไอสัตว์
มีคนอีก
ซ้ำซ้ำ
ที่ไหนนะ
ดูที่ศพมันอะ
ที่ไหนวะ
ซ้ำเหรอ
ศพมันมีคนป่ะ
ใช่ใช่ซ้ำซ้ำมีปืนมีกระสุนแ
แค่ศพมันมีของ
ไม่มีปืนอะไร
ต่มันมีเพื่อนอ่ะมันมีตี้มันมีตี้
เอา
ยิงยิงแล้วมันไม่ตายอ่ะต้องซ้ำอ่ะ
ลุดไปลุดลุดไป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 
แล้วเลือกโน่นโน่นแล้ว
แค่ตัวตึงอะ ตัวตึงเขาไม่ธรรมดา
เฮ้ยไม่ได้หรอก มารูด airdrop ตัวตึงงี้ตัวตึงไม่ยอม ไม่ยอมเจรจาเฮ้ย
คุณในพุ่มรอ
เสียงปืนเสียงปืน จาก W จาก W
ไอ้นีโอป่ะ ข้างบนข้างบน เอานั่นมันนีโอ
แล้วทับแซมยิงปืนเหรอเมื่อกี้
ใช่ผมยิงเอง
โอ้ตัวตึงตกใจหมดเลย
นี่
ไอ้เหี้ย
อย่าทำตัวตึงดิตัวตึงบอกเคลียร์วิววะ
แล้วก็อีก ลง
ไม่ได้
ลงไปอีกหน่อยก็ถึงเคลียร์วิวแล้ว
ปะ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 
เพื่อนเพื่อนเกียร์วิวได้หมด
เราเข้าเคลียร์วิวเลยเข้าเคลียร์วิวเลย
เกียร์วิวได้หมด
เคลียร์วิวหรือเคลียร์ผีเอาเอาเอางี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตึงนำก่อน
ไม่ไม่ไม่เกียร์วี เฮ้ยยี่แม่งหวันว่ะ
ตัวตึงมาแล้ว
คิดถึงสมัยก่อนเลย คิดถึงสมัยก่อนชิบหายเลยไอ้นีโอตายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่เก็บของอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีผีผี
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลย
โอ้โหผีทหารด้วย
ขอด้วย
ขอให้ทุกคนโชคดี ยิงไม่ได้วะกระสุนมีไว้ยิงคนเท่านั้น
ไอ้บอกว่าเอาปืนพกมา
ตีอยู่มีตีอยู่
ที่ตึกนี้มัน
ตึกส้มพี่
ตึกส้มเหรอ
เฮ้ย เสียงปืน
ไม่มีคนยิง
มีคนมีคนมีคน
คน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 ใช่เลยใช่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 ตัว
ตัวตึงตัวตึงมาเร็วตัวตึงตัวตึงตัว
นี่นี่นี่ตัวตัวตัวตึงขึ้นตึก
ก่อนนั้นเดียวที่หัว
ไม่มีสไนเลย
เฮ้ย
ตัวตึงแม่งน่าจะเอาสไนมาว่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ผมเข้าเองผมเข้าเองตรงไหนตำรวจตรงไหน
อ๋ออ๋ออ๋อมันอยู่มันอยู่
เอาละเหรอ
ไอ้ที่มันอยู่ดับเพลิงอ่ะแม่งเหมือนเหมือนดับเพลิงเลยเนี่ยเสียงมันมาจากตรงเนี้ยตัวตึงได้ยิน
แต่เพื่อน ผมเจอผมเจอเจอเจออยู่ตึกส้มตึกส้มตึกส้ม
ตึกส้มไหนวะ
ผีมันวิ่งผีมันวิ่ง เห็นเห็นจุดผมว่า
ตึกส้มนั่นไง
เอา
ผมว่าสามอ่ะ
กะตรง
เอาให้เห็น
จุดสามวิ่งวิ่งเอสจุดสามวิ่งเอส
เอาเอาเอาให้เห็นตัวก่อน เฮ้ยตัวตึง ใส่เลย อย่าขอร้องขอร้องอย่าทำตัวตึงหลอน
ตึก นี่นี่จริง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 ของจริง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 อยู่อยู่อยู่หน้าผมเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตึงตัวตึงตึงมาหน่อย
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างในตึก ชั้นแรกชั้นแรกเด็กเวงก็ได้วะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอ
เต็มเลย
ไปผมเอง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 
รอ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 ดิรอดิอย่าใจใจร้อน
เพื่อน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 
เฮ้ยมันต้อง มันต้องหน่วย
ไม่ไม่
มีนมีนล็อกไว้นะมีน
นาวีวะ
ซอมบี้วิ่งไปเต็มเลยซอมบี้วิ่งไปเต็มเลย
เดี๋ยวอยู่ เจอแล้วเพื่อน
เฮ้ย
สวยพี่สวยสวย
แตกแตกแตก
โอ้โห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 
สวย
อุ้ยไม่แตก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 
โอ้โหโอ้โห
ตาย
ไม่แตกไม่แตกยีแม่ตัวตึง
โอ้ ยเอาวะมีนมีล็อกไว้นะเดี๋ยวพี่โดดลงไปไอ้เชี่ยกูจะตายไหมวะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวแตก อืม
แป๊บนึงแป๊บนึงตัวตึงกำลังวิ่งไป
เดี๋ยวไง
ไอ้เหี้ยผีโคตรเยอะไอ้เวน
ตัวตึง
ข้างบนชั้นสองชั้นสองครับชั้นสองชั้นสองเลย ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีนมีนมีน
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ชั้น
ตึกหน้าพี่
จะแตกจะแตก
สองชั้นสอง
โอ้โหอย่างเจ็บ
ตึกตึก W ตึก W ตรง W หน้าพี่ที่พี่หันหน้าไปเนี่ยมีนเห็นปะ
โอเคโอเค
คานอยู่คานอยู่ มันไม่น่ามันไม่น่าได้ยินเสียงตัวตึง
เอาขาได้ไง ตายหนึ่ง
สวยสวยเพื่อนเห็นเห็นละ
เฮ้ย
เดี๋ยวช่วยฝั่งนี้กันนะพี่
เฮ้ย สวยว่าได้ได้ได้เดี๋ยว
ผมจะตาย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 
เดี๋ยวตัวตึงเดี๋ยวตัวตึงหาทางขึ้นตำรวจก่อน
ไอ้เชี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วเสื้อแดงเสื้อแดงเพื่อนข้างหลังข้างหลังเพื่อน เพียบเลยเพียบเลย
โอ้ยไม่มีกระสุนแล้วก็ เอ เค เจ็ดห้าจุดห้าหกเนี่ย
ไม่ไม่ เอ เคใช้เจ็ดจุดหกสองป่ะ
โอ้โห
ไม่มันไม่ใช่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือน เอ เค ไม่ใช่ เอ เค มัน
รูปรูปร่างรูปร่างหน้าตาแบบไหนแล้วรูปร่างหน้าตาแบบนี้แต่ถ้า
ห้าจุดห้าจุดสี่ห้า
ห้า
ถามหน่อยทุกพี่ชอบ
มัน
ห้าจุด
ไหมชอบไหม
มันบอกว่าห้าจุดสี่ห้า
สี่ห้า
ใครมาลากกี่มาเต็มเลยวะ เพื่อนข้างหน้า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 มันมาแล้วเพื่อน
นี่ไงขึ้นทางนี้ป่าวะ
แล้วให้
ขึ้นได้ปะได้
ไอ้เหี้ยไม่มีกระสุนแล้วว่ะเพื่อนหมดละจริง เพื่อนเก็บกระสุนอะไรมามั้ง
เฮ้ยตัวตึงโซโล่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตรงผมตรงผม แตก
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยไม่ได้ผีเต็มเลย
เพื่อนไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนผมตีมันไปสองทีแล้วตรงผมตรงผมตรงผมที่ตายตรง
มันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้
เต็นท์ที่เดิม
โหไอ้เหี้ยโดนซอมบี้ตีตายไอ้เวน
เหี้ยผีแตก
ฝากจุ๊บหน่อย
โอ้เชื่อ
มันวิ่งถ่ายแล้วมันถ่ายแล้วเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
ไม่ไม่ตึงเลย
มาชุบหน่อย
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ไม่มีกระสุนน่ะ
โอ
ต้องป่ากระสุน
้เชิด พี่ต้องมาชุบแล้วแหละมีมีล่อซอมบี้ให้ล่อซอมบี้ให้
ชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย
โอเคโอเคโอเค ตัวตึงวิ่งอยู่ตัวตึงวิ่งอยู่ชุบได้ใช่ปะ
ผมอ่ะผมเอาไม่ได้แล้วผมต้องเกิดผมมันต้องเกิด
ล่อซอมบี้ให้อยู่ล่อซอมบี้ให้อยู่
ชุบได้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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยแม่งตึงจัดเลยวะโคตร
ตัวตึงตัวตึงจับแล้วตัวตึงจับแล้ว
โคตรมันเลย
เฮ้ยแม่งวันแรกก็เอาเลยว่ะ
บรรยากาศเก่าๆ
เออ
มันจัดเลยวะ
บรรยากาศเก่าๆ
บรรยากาศเก่าๆจริง เฮ้ยเสีย
มันยิงอยู่
เฮ้ยมันมันอยู่นู้น
ปืนเสียปืน
มันยิงอยู่
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงผมฝั่งฝั่งขวาขวาขวาชิบหายแล้วกู
แซมแซมไม่ได้ล้มใช่ปะ
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไม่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 แซมแซมล้มแต่คือแซมออกมาได้แล้ว
โอเค โอเคโอเคอยู่บนตึกละ
ไม่ผมจับ
ตอนนี้เคียววิวของเราแล้ว
โดนแม็กโดนแม็ก
เย้คิวของเราอ่ะ
เคียววิวของเราเคียววิวของเรา
ไม่เข้าก่อน
โอ้โห
เอ๊ะ เหี้ยปืนไม่ได้เป็นปืนกล
ถ้าดิสเซิร์ฟนี้ลงเซิร์ฟอื่นมันจะอยู่ที่เดิมปะ
ไม่
เออมันยิงผมมาจากข้างหลังวะ
ยังไง
โอ้ยาก
ตรงที่เรารูทของเมื่อกี้เพื่อนมันยิงผมมา
แค่แต่
ตรงบันไดอ่ะ
ยิงได้ก็จะมีแต่ market
เดี๋ยวตัวตึงลองขึ้นตึกดู ไอ้เชี่ยจอเตี้ยว
เหี้ย
ตรงไหน
สุดเอ้ย
ผมไปแล้วอยู่ไอ้นี่เต็นเต็นเต็นเมื่อ
ไม่ไม่
เต็นท์ตรงไหน
กี้จ่ายยิงเหรอ
ผมยิงคุณคุณไม่มีชื่อตัวตึงลั่นเกือบแม็กเลยเมื่อกี้
เอ้า
แม็กยังมีน้อยๆอยู่โห
ถ้าถ้ายืนอยู่ตรงนี้แล้วยิงผมได้อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัวตัวตึงเตะเตะบ๊อบเอากัน
เอาต้องกดแบ็คเลยอ่ะ
ไอ้ บ๊อบตัวตึงเตะโอเค
เจอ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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเชิญก่อนอ่าเชิญเชิญ
ไม่ไม่จ่า
ไหนวะ
โอเค
หลุดจากออกจากตี้เขาแล้วอ่ะ
จ้า
เอ้า
ไอสัตว์ออกจากตี้
กูเตะตัวเองไอ้สัตว์ อะไรวะเนี่ยเชิญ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 ดึงดึงดึง
หายละ
ไอ้ที่มันวิ่งออกไปแล้ว
เสียงบั๊กอ่ะ
มันกำลังวิ่งขึ้นมากำลังวิ่งขึ้นมา
โอ้ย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 เฮียเฮียเฮียจะตายจะตาย
ข้างในข้างในวิ่งเข้าไปข้างในแล้ววิ่งเข้าไปข้างในแล้วข้างในกับอินโยเลย
มันอยู่ชั้นไหนมันอยู่ชั้นไหนมันอยู่
โอ้ยเออมันยิงผม
มันอยู่ชั้นไหน
ชั้นสองครับชั้นสอง
โอ้ยเออไม่รู้ใครเป็นใคร
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
มันอยู่ชั้นสองชั้นสอง อยู่ตรงศพผมอยู่ตรงศพผมอยู่ตรงศพผม
เชื่อ
เฮียผมไม่มีปืนอะไรที่มันยิงกลเว้ย
มันโดนผีไล่อยู่
มันไปทางไหนแซม
เออมาชุบได้มาชุบได้มันอยู่ชั้นชั้นเดียวกันกับผม
ไปไปไปขึ้นไปเอาเอามันเอามันเอามัน
โอ้มืดมืด
ที่มันส่องไฟใส่
เฮ้ยเชี่ยมืด
มืด
ต้องมืด
ชุบหน่อยชุบหน่อยไม่อยากตายชุบหน่อย
เฮียผี เพื่อนมันขึ้นไป
แตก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 
เออเอาดิวะตัวตึงตัวตึง
ชุบหน่อยชุบหน่อยจับหน่อยจับตัวตึงหน่อยตัวตึงจะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือตาบอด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 แป๊บนึง
อ่าอ่าขอบคุณตัวตึงเอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยครบหน่อยครบหน่อย โอ้โหทันพอดีเป๊ะเลยสัตว์
อ๋อ
โอ้โหขอบคุณตัวตึง สุดยอด ไอ้เหี้ยคือเจ้าชื่อนี้อีก
มีคนเว้ย
บอกแล้ว
พูดเลย
บอกแล้ว
ตัวตึง
บอกแล้วชื่อมันบัฟเพื่อนรักเพื่อนรัก
โอ้ยแค่โคตรมันแหละเพื่อนบอกเลย ใครแม่งไม่เล่นก็แล้วแต่ละคุณเล่นแล้วหนึ่งคน
เมื่อกี้เมื่อกี้มีว่า skill ผีนะเมื่อกี้แล้วรู้สึก
กูเล่นแล้วดิ
เออพี่พี่ยิงปืนแล้วพี่ตาบอดอ่ะ
แบบเหมือนเหมือนผีอ่ะแบบมียิงยิงซอมบี้ตายแล้ว skill มันหาย
เฮ้ยได้ยินเสียงตีนได้ยินเสียงตีนตัวตึงได้ยินเสียงตีนอีกแล้ว
น่าจะเป็น skill ผีแหละ
ผม
ไปละขึ้นบนตึกเราเจอกันวิจัย
อ๋อเสียงเสียงตีนตัวเองเสียงตีนตัวเอง
ได้จ่า ศพศพศพมันศพมันปืนอะไรบ้างอ่ะ
มีมีเยอะมีเยอะมีเยอะมีกระสุนด้วย
ปืนกลปะ เออปืนกล
นี่ไง
ปืนกลหน่อย
เอ้าเชี่ยตกใจ
ไอ้เหี้ยกูอันนี้อีกแล้วเนี่ย ทำไมวะตัวตึง
มันมีแสงสีฟ้าไม่เข้าใจเออตอนตีคนอ่ะ
ตอนเราตีคนปะ
สงสัยเราต้องใส่แว่น ป้องกันแสงสีฟ้าแล้ววะ
คนเชียเลย
ปืนยิงทีละนัด
ไอ้บ๊อบบ๊อบทิศอะไรทิศอะไรมันอยู่ทิศอะไร
มามามา
ไปตัวตึงมา
ล่าสุดผมเห็นเนี่ยนี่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 มันตีผีอยู่เนี่ย ตัวตึงตัวตึงตัวตึง นั่นแหละวิ่งเข้าไป
ตัวตึงมาแล้ว
ไปเลย ตัวตึงตัวตึง
แต่ยัง
ยัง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 
แหละอยู่ในบ้าน เจ็บเจ็บ
คนตัวตัวสำรองขาหัก
ไอ้มันมันจะแตกมันจะแตกมันจะแตก เชี่ยตัวตึงลูกหมดตัวตึงลูกหมดข้างข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้าน
ไหนไหน ข้างในเหรอ ข้างในเหรอ
ข้างบ้านช่วยด้วย
เข้ามา แตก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 
สวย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 
สวยสวย
เฮ้ย
เออพี่ใจ
เน้นจำนวนนี่หว่า
กระสุนหมดแล้วว่ะต้องฟาร์มแล้วล่ะไปตำรวจปะล่ะไปตำรวจกันปะเหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดนั้นเนี่ยหมดแล้ว ถ้าแซมโดนที่ไหนยิงอ่ะเอสเหรอ
เอสเอส เอสใช่
S S ใช่ใช่
แล้ว
ส
น่า
ก็ผ่าน
ไนเหรอครึ่งตัวเลยอะ
จะเป็นตึกน่าจะเป็นตึกตึกสูงใช่ใช่ใช่ครึ่งตัว
โหเชี่ยตึงจัดเลย
ตึกสูงตึกสูง
เสียงมันอยู่อย่างไกลเลยว่ะมันกลับมาล้างแค้นแน่เลยว่ะ
ตกจังหวะ
ตัวตึงมาละ
ตึกตึกสูงท้ายเมืองสองตัวสองตัว
สองตัวเหรอ
เนี่ย
เจอยังเจอยัง
แพ็ค
เฮ้ยเหี้ย
แตกแล้วเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ไหมเกาะเกาะเกาะแต่เมื่อกี้โดนหัวมันโดนหัวไม่ล้มอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนโซนไหน
ขอขอ
ตึกสูงพี่ตึกสูง
มังหน่อยมังหน่อยได้ปะ
ได้เดี๋ยวมินมาให้
ผมว่าถ้าไม่โดนหัวผมไม่ตายหรอก
ไอ้เราวิ่ง มันยิงเหรอ
ไม่มันน่าจะยิงผม เฮ้ยโอ้โหในนี้แม่งมืดมาก
โอเค ตัวตึงอยู่ไหนวะเพื่อน
ตัวตึงตัวตึงอยู่ใน
โอ้ผมไปแล้วอยู่อยู่อยู่บนสุดเลยอยู่บนสุดเลย มีนกดมาหน่อยมีน
ไม่ไอ้กระสุนนั้นมินหมดแล้วกำลังวิ่งไปช่วย
หน้า ละ ตึกหน้าแหละเพื่อนเอาเลย เนี่ยขึ้นตึกข้างบนหน่อย
แป๊บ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 ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
เลย เลขสี่เลขสี่เอาเลขสี่ของเพื่อนเลย สองตัวนะนิว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แซมแซม
ตึกไหนวะเนี่ย
ตึกนี้ตึกนี้ตึกตึกตึกที่เราอยู่เนี่ยตึกผมเนี่ยตึกผมเนี่ยไปไหนตึกนี้ นั่นน่ะมันมันยิงเพื่อนแล้วน่ะ
โอ้ยโอ้ ย
อ๋ออ๋อ
ตัวน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรนะเพื่อน
โอ้ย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  ไอ้เหี้ย
ผมบอกแล้ว
mark เลย
อย่า
เฮ้ยมันมันจะ
คนละที่เลย mark
เนี่ย
อ่ะลามาร์กเลย
ผิด
ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
นี่เขาผมบอกแล้วว่าอยู่ตึกผมเต็มเลย
ผมรู้
ตัว
ผมรู้แล้วแต่หมายถึงว่าผมดูในใน
แน่นมาก
mark ไงมันเลยไปผมก็คิดว่าเลยไปอีก
ตึกสูงอะนะ
ใช่ไม่หมายถึงว่า
ตึกน้ำตาลน่ะตึกน้ำตาลน่ะอยู่ตรงผมเลยตรงศพผมเลย
ตึกใหญ่ๆเลยนะ
จบผม
มันมามันมาตรงศพผมแล้ว
เนี่ย เชี่ยแม่งยิง
ไอสัตว์เอ้ย
เจ็บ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 
ไม่ยิงตัวตึงวะ
เดี๋ยวผมรอให้มันโหลดแล้วผมจะเกิดใกล้กรุ๊ปแล้วกัน
ได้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 ตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อน
เจ็บเจ็บ จัดเลย
ที่บนหลังคาสองตัว
ใช่ใช่
มันรู้แล้วว่าผมอยู่ตรงนี้แล้วแม่งมืด
มันก็รู้ละว่าผมอยู่ตรงนี้ไง แม่งตึงแม่งตึงแม่งตึง
อ๋อมันอยู่บนหลังคาใช่ปะ
ใช่ใช่บนหลังคาบน
ใช่ใช่
ตึกตึกอิฐอะตึกอิฐอะจ้าตึกอิฐอะ
หลังคา
สัตว์เอ้ยตัวตึงขาหักวะ
โอ้โห mark mark ไปสักไกลเลยก็ว่าตรงนั้นมันไม่มีตึกนะมันหมดไปแล้ว
อุ้ยเหี้ยแม่งยิง
ชาลีชาลี
บอกเลยนะ
เชี่ยตัวตึงขาหัก
แน่นจะจัดมันอะ
อยู่บนบนสุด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 
ไม่ไม่ไม่ลงมาแล้วลงมาแล้วเพื่อน
อยู่ข้างล่าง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 ตรงตรงตรงข้างล่างข้างล่างตรงศพผมตรงศพผมมันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่
ตัวนึง
แตกหนึ่ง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 
สวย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 
เชี่ยขาหักกูยังฆ่าคนได้
เดี๋ยวผมล่อให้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 
เหี้ยมันเล็งไม่ได้ว่ะ
กูนี่มัน กูนี่มันโคตรตึง
เนี่ยมันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่
ลงไปแล้ว
หลังคาหลังคาหลังคาบ้านหลังคาบ้านหลังคาบ้านไม้หลังคาบ้านไม้หลังคาบ้านไม้
หลังคาหลังคาลงมาแล้วหลังคาลงมา อยู่อยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านหลายตัวอยู่ในบ้านหลายตัว
โอเคโอเค
ผมร่วงผมร่วงผมร่วง
โอเคผมกำลังชาร์จหลังบ้าน
กี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ยเยอะมาก
เยอะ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  ตัวบอกแล้วว่าหลายตัว
มันโดนผีไล่อยู่มันโดนผีไล่อยู่
อยู่รอบบ้านมีตัวนึงรอบบ้านมีตัวนึงข้างในมีตัวนึง ไอ้เย็นนะตัวตึงรอก่อน อือหือไม่ไม่ตาย
เชื่อเฮ้ยตัวตึงขาหักตัวตึงวิ่ง
ใครอยู่หลังต้นไม้วะ
ตัวตึงวิ่งไม่ได้วะขาหัก
อุ้ยมันใส่ชุดเต็มแล้วน่ะ
ใช่ใช่มีตัวหนึ่งในตึกที่ผมยิงอ่ะชุดเต็ม
มี snipe ตายตัวตายตัวหนึ่งใช่ปะ
ใช่ตายตัวหนึ่งชุดแบบเต็มมาก
ต้นไม้อยู่เพื่อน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 เห็นเห็นในนี้ปะอุ้ยเชี่ยไม่โอ้โหเกือบร่วง โอ้โหมันออกมาสวนเลยว่ะ เพื่อนเห็นปะข้างหน้าตรงนั้นอะ เฮ้ยมันเอาเรื่องกันว่ะ เชี่ยเกาะแตกหมดแล้ว
เหย็ดแค่โอ้โหโอ้โห
แม่งสกาว่ะเพื่อน
ไม่รู้ว่าอะไร
อ๋อสกาสกามันสกา
ตัวตึงตัวตัวตึงแอบพุ่มตัวตึงแอบพุ่ม
หลังรถครับ รถ วิ่ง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 เข้าไปแล้วสองตัววิ่งเข้าไปแล้วสองตัวสามตัว
สาม
สี่สี่สี่
เยอะจัด
สี่ กระชากจ่าแล้ววะ อย่างตึงเลย
เยอะ
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
ไอ้สัตว์ไม่ได้แดก
เออช่วยอยู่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 เพื่อน
ไม่ได้แดกตัวตึงกูตัวตึง
มันมาเติม มาเติมอีก
กูตัวตึง
มาเติมอีก วิ่งวิ่งวิ่งหนีเข้ามาวิ่งหนีเข้ามาวิ่งหนีเข้ามา
วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
เขาเขาไปรวมพลมา
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยพี่สวย
โอ้ยสัตว์ตัวตึงกูนี่มันตัวตึง
ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วเดี๋ยวไปเก็บของ
กูนี่มันตัวตึง
ไหวป่ะเพื่อน
ไหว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 ผมไหวผมไหว
โอเค
คุณดูเลือดผมดิคุณว่าผมไหวปะ
ไหว ฝันดิฝันดิเพื่อน เอเนจีผมหมดว่ะ เฮ้ยถ้าเราชนะไฟเนี้ยคือสบายเลยนะเว้ย เจฟแซมมายังวะ
เชย
ไอ้ต้องมันกำลังไปเอาศพที่เดิมว่ะ เชี่ยตรงหลังบ้านอ่ะ
มองก็ไม่ค่อยจะเห็น
อืม
มองอยู่หาไม่เจอ
เฮ้ยมันมันมาแล้วครับจ่าจ่าจ่าอีอีอีเพื่อนอีอีกำลังไปที่เดิม
ฮะ อ๋อโอเค
ใครยิงเห็นปะ
มันยิงมันยิงมันยิง
มันยิงเหรออันเนี้ย
ใช่ใช่มันยิง
ดังจุกจุกจุกเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยมันยิงคนอื่นวะไม่ใช่พวกเดียวกันวะ
ตัวตึงกลัวโดนหลังเข้าอ่ะเฮ้ยตัวตึงได้ยินเสียงตีน
มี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 
ไอ้เชี่ยมีนไอ้สัตว์เอ้ย
มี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 
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่กลางถนนอยู่กลางถนนอยู่กลางถนน
มี
อยู่กลางถนนเต็นท์เต็นท์เต็นท์สองตัว
แต่ไหนวะ
ไอ้ตัวเดียวเต็นท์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 กำลังจะใส่กัน หรือผมยิงเพื่อนหรือเปล่าวะเนี่ย
ตาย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 
นั่นไหนเห็นปะ
สวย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 แซม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงเต็นท์ใช่ปะ
ใช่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 
ที่กำลังนั่งใช่ไหมที่กำลังนั่งใช่ไหมกระโดดยิงดิเพื่อน
ใช่ใช่นั่งนั่งนั่งอยู่เนี่ย
กระโดดกระโดดยิงดิ
โดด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 
มีมีมีเกาะเหลือปะ
ไม่ไม่ไม่มีมีตาย
ไอ้เชี่ยเกาะหมดวะ
เนี่ยผมไม่เห็นชื่อแน่เลยว่ะตอนนี้
ไม่เห็นชื่อเหมือนกัน
ผมเลยยิงไอ้แซมอะตอนนั้นอะ
ผมก็ยิงมีนเหมือนกัน
เพื่อนเพื่อนเก็บดิตรงนั้นอะไอ้มันมันวิ่งมาแล้วเพื่อนบ้านตรงข้ามเอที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  ใครอยู่ตรงบ้านอะมินใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มินวิ่ง
บ้านเหลืองป่ะตรงบ้านเหลืองป่ะบ้านพังใช่ไหม
ใช่ใช่กำลังวิ่งมาแล้วเพื่อน หน้าปากประตู โอ้ยเฮียไม่เกาะเกือบ
โอเคบินไปยัดเอง
ฮะ
บินอ้อมไปยัดเอง
มัน มันอยู่ในบ้านใช่ปะ
ไอ้เทปเทปแซมซ้ายซ้ายซ้ายวิ่งไปแล้วเพื่อน
เออล้มหนึ่ง
ลงลงลงหนึ่งลงหนึ่ง มีนอยู่ไหนเนี่ยมีน
มันอยู่หลังตึกอยู่หลังตึก
มีน้ำ
อุ้ยโอ้โห
บ้านแล้ว เฮ้ยมีนโดนหลังบ้านเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยแยกเสียงปืนไม่ออกเสียงปืนแม่งมั่วจัดอะ
เจ็ดจุดหนึ่งเอาไม่อยู่เสียงโคตรเบี้ยนเลย
เพื่อน เอ เอเทพจ่าเทพจ่าอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเทพจ่าเห็นบ้านตรงข้ามเทพจ่าป่ะที่ที่ริมน้ำอ่ะเห็นบ้านที่มันจะมีบ้านเดียวอ่ะอันนั้นตัวหนึ่งคนไอ้มันวิ่งแล้ว
ครับ
เออผมผมผมได้ยินเสียงเดิน
เดี๋ยวไปเซอร์ไวเวลกับแป๊บนึง
เจอแล้วเจอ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  เนี่ยมันยัง
อยู่ที่เดิมเพื่อน
ไม่นะ
อยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ย
ในบ้าน
แซม
เออ
ไม่ใช่ในบ้าน
แซมเลขอะไรแซมเลขอะไร
เออผมเลขสามอ่ะแล้วอีกคนนึงอ่ะเบอร์สี่อ่ะ
นี่นี่เทพแซมมา
อันนี้อันนี้ผมอันนี้ผม
กำ
ไม่มี ดับเบิลยู จ้าเอาไปยังอ่ะกระสุนมันอ่ะ ร้อยนัด
โอเคมีเกิดใกล้เควิลอยู่ โชว์มาเลยพี่
อยู่บ้านอยู่บ้านบ้านบ้านเหลือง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 
ผมมา
บ๊อบ
เพื่อน
บ๊อบนำหน่อยมั้ง
เอามาผมเองผมจะตายแล้ว
บ้านเหลืองบ้านเหลืองบ้านเหลืองข้างหน้าบ้านบ้านข้างหน้านั่นแหละข้างหน้านั่นแหละ
เอ้นะเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนตรงไหน
ข้างในบ้านข้างในบ้านมันโดดอยู่
ไหนข้างในบ้านจ้ะ เดี๋ยวเว้ย
อย่าเรียกผมจ่าเรียกผมตัวตึง
ตัวตึงมา
มามามาชิดชิดชิด
เปิดแล้วนะ
ชิดดิ
ชิดชั้นแรก ไม่ได้ยิน
มันอยู่มันอยู่เฮ้ยผมเห็นผมเห็นผมเห็นมันอยู่ชั้นสอง
ไอ้อยู่อยู่อยู่มีมีริมรั้วปะมีริมรั้วปะ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
เรียนตัวจริง
ตัวตึงเกือบตาย โอ้ยเชี่ยเอ้ยตัวตึงตาย
ไหน
ตัวตึงโดนซ้ำตรงรั้ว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 
เอ้าเชี่ยมีหลายตัว โอ้โหเชี่ยสองตัว
เป็นไงแซมได้ไหม
เอาไว้ลงที่เพื่อน
เอามาให้ลงแซม
โอ้เหี้ยผีตบ
ทำไมเฮ้ย
โอ้แล้วปืน ปืนคนละทดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวตึงแม่งมันว่ะเฮีย
ส่วนส่วนได้ตัวหนึ่งแต่ไอตัวเข้าหลังเลือดแม่งเหลือหนึ่งตายผมตาย แซมสู้ให้ได้แซมสู้ให้ได้ มัน
หาทางออกอยู่
มันอยู่ตรงศพผมตรงริมรั้วตัวหนึ่ง
เติมเติมเติมเพื่อน
อ่าฮะ
ตัวไม่ค่อยตึงตัวไม่ค่อยตึง
เติมเติ มหน่อยเติมหน่อยเติมหน่อย เราต้องเติมตรงกรุ๊ปหรือว่าเราต้องเติมตรงเวอร์วะ
เติมกุ๊บเติมกุ๊บเติมกุ๊บ
ใช่เราเติมกรุ๊ปใช่
ศพผมแซมมันมันรุดศพผมอยู่มันรุดศพผมอยู่สวยเพื่อนสวยเพื่อน
ตาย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 ่
ยัดแม
มีมีมีตัวหนึ่งนะมีตัวหนึ่งนะมีสองตัวนะใจเย็นนะ
สวยแซมสวยอีกอีกตัว
ผม
ดู
ตายแล้ว
ผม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 ยิงไปทั้งสองตัวแล้วตายแล้ว
อีกอีกตัวตายแล้วยึดยึดยึดไว้ยึดไว้เดี๋ยวผมไปเก็บศพเดี๋ยวผมไปเก็บศพตัวเอง
เคเคเค ตัวตึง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 
สวยสวยแซมตึงมากตึงมากเมื่อกี้ตึงมาก
เฮ้ยมันมีเกาะมีอะไรกันนี่หว่า
เชื่อแซมแม่งโคตรตึงเลยไอ้สัส
เรื่องเรื่องเรื่องตึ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 ง
เอาเรื่องเอาเรื่องตึงตึงตึงไอ้ศพผมเอ็มสี่
ไอ้เหี้ยใครโอ้เหี้ยตก
ตัวตึงตัวตึงตัวตึงเองโทษทีตึงเองตึงเอง
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยศพผมคือที่ศพที่มีกีตาร์ โอ้โหตึงขนาดนี้ใครง่วงได้ก็บ้าแล้ว
อื้อฮือ
ผมว่ามันมาแน่เชื่อปะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แม่งตึงว่ะเชี่ยมันจัดเลยว่ะ
เออมันมันมันตึงเลยตึงแบบ ตึงไม่เลิกเลยสัตว์
ไปกลับดีกว่าผมอยากเอาของไปเก็บตู้แล้วอ่ะ
ไปดิไป
เย้อิ่มว่ะ
ไปกลับดีกว่าจะเอาตัวไปปล่อย safe แล้วก็ไปนอน
อิ่มอิ่มมากเลยอ่ะ
โอเค
เดือดเดือด
หยุดตึงแต่เพียงเท่านี้ กลับ safe zone ดีกว่า กูบอกเลยถ้าหลังจากนี้กูโดนกระสุนเข้าตัวแม้แต่นัดเดียวนะมึงไม่ได้นอนแน่นอน
<chuckles>
นี่ airdrop
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หน้าเรา
airdrop ใกล้ๆเลยว่ะ
โอ้โฮ เหี้ย
คือมันไม่เอามันก็หยามกันไปหน่อยปะ
โคตรใกล้
airdrop อันเนี้ย
ตึงตึง
หน้าเราเลยหน้าเราเลยตัวตึง
อย่าให้จบอย่าให้จบเราต้องจบแบบสวยๆตัวตึงตัวตึงมาเร็ว
เออเราต้องเราจะอิ่มแล้วต้องอิ่มให้สุดว่ะตึงว่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ย
ยังไง
อะไรเพื่อน
อุ้ยเชี่ยแบบผี
บีตก
แซมคุณรีบมาเติมหน่อย airdrop ต้องการคุณ
ตัวตึง
เฮ้ยแถวนี้อาจอาจจะมีคนว่ะเพราะว่ามีคนดูด รถพยาบาลไป
เนี่ย airdrop อยู่ข้างหน้าเลยนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ความรู้สึกช้าชิบหายเขาถึงกันแล้วเนี่ย ครบหน่อยครบหน่อย
อ่ะเปิดแล้วนี่
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ย
ปืน
มีคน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 
ปืนเหี้ยทิ้งแม่งมันใช่
เดี๋ยวโดนซอมบี้เนี่ย
มันมีคนจะมาเอา airdrop
โอเคตัวตึงกำลังไป
ไม่ได้หนักกระสุนนะแม่งหนักปืนนี่แหละ
โอ้โหตัวตึงโดนเข้าหลัง
อ้าวเหี้ยตัวตัวตึงแตก
อ้าว
จบเลย
หลังเข้า
รอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อน มีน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 โคไว้มีน
กี่ตัวกี่ตัวตอนนั้นกี่ตัว
มันมันซ้ำศพผมเยอะเยอะเยอะเลย
โอ้ย มันวิ่งไปไหนแล้ววะ
เราต้องชนะไฟนี้ให้ได้
ผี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 วิ่งตามผีวิ่งตามมันเพียบเลย
ไอ้เชี่ยไอ้ปืนตึงมีแต่พกมา เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว สิบนัด
ไม่ใช่แบบว่าจ่าผมมองไม่เห็นนะ
มันอยู่ airdrop นั่นแหละแล้วมันเก็บปะวะ airdrop
น่าจะเก็บไปแล้วนะ
เหมือนเหมือนกล่องยังอยู่ปะ
ใช่กล่องยังอยู่
กล้องอยู่กล้องอยู่
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่
หึ อ่ะ
อยู่ในระดับละ
หัวแตก
ใช่
เอ้แล้ว
ล้มเลยนัดเดียวแล้วไหน
โอ้สไนโคตรไกลเลย นี่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนสไนข้างหน้าผมเฮ้ย
ไปเรื่องเติม stamina ก่อนอยู่ตรงไหน
โอ้โฮ
ตาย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 ตึงเอาพกรุ่นมันตาย
สไนข้างหน้าผมสไนสไนสไนเขาอะเขาเขาไอดีเขาไอดีไอดี
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เอาเชี่ยจ่าเสื้อเหลือง
ตึงเองตึงเอง
กำลังวิ่งมาแล้วกำลังวิ่งมาแล้วกำลังวิ่งมาแล้ว
ตึงตึงเองไม่ใช่นักเลงที่ไหน อ๋อ
หลังหินตายป่ะตายป่ะสวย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  อีกคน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 วิ่งเข้าหา
โอ้โหไอสัตว์ กูถามจริงหมดทุกปืนแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยผีคุย
หลังต้นไม้
มา มา พร้อม <laughs> พร้อม
ตึงลาก่อน
ไปไปไปล่อหน่อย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 
ตึง ตึงขอลาไอ้สัตว์
หลังหินต้นไม้หน้าหินเนี่ย
และถ้าหากคุณประสบปัญหากับการ วิ่ง แอโรบิกของคุณในทุกๆวันนี้ ผมขอแนะนำให้คุณได้รู้จักกับการออกกำลังกายรูปแบบใหม่
มีคนยิงผมมันยิงผมมันยิงผมมันยิงผม
ผมมาเกิด safe zone แล้ววะ โอ้ตึง
พอพอพอจ้ะเลิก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 ผมผมเก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้ว
เป็นไงเป็นไงแทบแซม ใช่เหรอคุณได้ airdrop แล้วเหรอ
เออใช่ใช่ผมได้มาแล้ว
เป็นไงเกลือไหมของของดีหรือของของเกลือ
ใช่ชนะ
ฮะเกลือเกลือกากของกาก
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยกูสละชีวิตตั้งนานกูอุตส่าห์วิ่งออกวนออกกำลังกายตั้งนานที่แท้ของเกลือนี่เองชัยชนะเป็นของเราเว้ย ไปตึงว่าตึงตาเริ่มตึงแล้วตึงต้องไปนอนก่อนตื่นมาจะได้หย่อนหย่อนเจอกันเพื่อนๆทุกคน จุ๊บจุ๊บเอา ไม่ตึงไม่ไม่จุ๊บจุ๊บตึงหน่อยอะ
ตึงตึงจุ๊บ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 ตึง
เออเจอกัน